งูอะไรไม่รู้ ถ่ายแมวกัด ได้ยินเสียงแมวดังฟอบฟอบฟอบไม่ทัน แมวลุงใหญ่ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะพาไปดู มันแน่จริงๆ มันกัด หนูหมดบ้านเลย หนูบนหลังคานะเคยวิ่งคึกคักคึกคักหมด ที่รถลุงใหญ่นะ หนูไปกัดสายไฟ มันก็ไปช่วย ไปเหยียบ เหยียบกระจกลุงใหญ่เป็นรอยตีนแมวอะ ไปทุกวันอะ ไปไล่กัดหนูที่อยู่ในรถลุง ที่สำคัญคือตุ๊กแกไม่ร้องอีกเลยตอนนี้ มันกินตุ๊กแกวันนั้นลูกสาวเห็น งูหางกระดิ่งเขาบอกไม่รู้งูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใครรู้ช่วยบอกที ว่างูอะไร หน้าฝนนะ งูก็ เข้าบ้าน เข้าบ้านลุงใหญ่ มีแมว เก่งมากเลยตัวนึงมันชื่อไอ้งัว ลุงใหญ่จะพาไปดูโฉมหน้ามันนะ ว่า มันฉลาดแค่ไหน กินหนู กินหนูจะหมดบ้านแล้ว กินเป็น กินหนู กินหนูไม่รู้เป็นสิบสิบตัวแล้วกินหมดบ้าน หายไปไหนอะเมื่อกี้นี้ยังอยู่ตรงนี้เลย ลูกสาวเอาไปนอนด้วย ลูกสาวรักมากเรียกงูอะมานอนกับแม่มาเร็ว เปิดแอร์ให้นอน ดูครับ เปิดแอร์ให้นอน ยังมีความสุขเลยอะ หายไปไหนวะเมื่อกี้นี้ยังวิ่งอยู่ตรงนี้เลย แล้วมัน มันรอที่ประตูเนี่ย พอใครเปิดปั๊บกระโดดปุ๊บ ในห้องน้ำเนี่ย มีงูเป็นประจำเลย แต่ตั้งแต่ไอ้งูมัน รู้ภาษาแมวนี่นะ โอ้โห ไม่ห่วงเลยอะ กัดงูตัวนี้ตัวที่สองแล้ว ตัวนั้นใหญ่กว่านี้อีก ไหนมันไม่เห็นมากิน มันไปไหนเนาะ งัว มันไม่มากินงูอะ งัวผู้น่ารัก ไปไหนแล้วงัว เอ๊ะไปไหน นี่งูจะมากินข้าวมันเลย เห็นไหม จะมากินข้าวแมว เหมือนลูกสาวรัก กินข้าวแล้ว นี่กินน้ำ ลูกสาวรักมาก หลานก็ไปเปิดแอร์ให้นอน สงสัยไปนอนอยู่ห้องหลานวะเนี่ย แน่เลยเปิดแอร์ให้ เปิดแอร์ให้แมวนอนอ่ะ ไม่มี ที่มากัด กัดงูยุกยุกจิกจิกไม่รู้หายไปไหนแล้ว โอเคเอาแค่นี้ครับ สามนาทีพอกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดี๋ยวคุยรุยถ่ายครับวันนี้ ถ่ายงูให้ดู เสร็จไป เดี๋ยวได้งูกัด เรียบร้อย